สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์นะคะ ซึ่งตอนนี้จะเป็นตอนแรกที่เราจะคุยกันนะคะ หลายคนสนใจที่จะเรียนวิชาโหราศาสตร์นะคะ วิชาโหราศาสตร์ โหราศาสตร์มาจากคำภาษาอังกฤษที่เรียกว่า astrology นะคะ เกิดจากคำว่า astro ที่แปลว่าดวงดาว แล้วก็ logic หรือ logy ที่แปลว่าตรรกะนะคะ ดังนั้นวิชาโหราศาสตร์เป็นวิชาที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับดวงดาวแล้วก็ตรรกะต่างๆ เพื่อที่เราจะนำความรู้นี้มาใช้ในการพยากรณ์นะคะ เป็นที่เข้าใจกันว่าในสังคมบ้านเรานะคะ ในเมืองไทยก็จะมีโหราศาสตร์อยู่หลากหลายสาขาวิชานะคะ หากจะ พูดกันคร่าวๆโดยที่เป็นที่เข้าใจก็เลยก็จะพูดถึงโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์สากล โหราศาสตร์ยูเรเนียน โหราศาสตร์จีน แล้วก็โหราศาสตร์แขนงอื่นๆ เช่นโหราศาสตร์แบบนิรายนะ อันนั้นเป็นการแบ่งชนิดแยกย่อยลงไปนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้ว วิชาโหราศาสตร์จะแบ่งออกเป็นระบบใหญ่ๆอยู่สองระบบนะคะ ซึ่งเป็นเรียกว่าอันนี้คือเขาแบ่งเป็นระบบอย่างนี้เลยนะคะ โหราศาสตร์จะแบ่งออกเป็นสองระบบนะคะ ก็คือโหราศาสตร์ที่เรียกว่าโหราศาสตร์แบบ นิรายนะ หรือเรียกว่าโหราศาสตร์คงที่นะคะ ก็คือ Sidereal Zodiac หรือเรียกว่า Fixed Zodiac หรือว่าจักรราศีคงที่นะคะ ทีนี้คำว่าคงที่หรือไม่คงที่เนี่ยเขาเอาอะไรมาเป็นจุดที่จะเป็นการบอกว่าจักรราศีไหนจะคงที่หรือไม่คงที่นะคะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจกับคำว่า จุดที่เป็นจุดที่ในการพิจารณาว่าจะนำมาใช้เป็นจุดตั้งต้นของจักรราศีนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าจุดเมษหรือเรียกว่า first point of Aries หรือเรียกภาษาไทยอีกชื่อหนึ่งว่าจุดวสันต์วิสุวัตนะคะ หรือเรียกว่าจุด vernal equinox นะคะ จุดนี้จะเป็นจุดตัดระหว่างศูนย์สูตรฟ้านะคะ ตัดกับรวิมะ รวิมะก็คือทางเดินของดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งจุดเมษนี่แหละเราจะเป็นใช้เป็นจุดตั้งต้นของจักรราศีนะคะ จึงเป็นที่มาของการแบ่งจักรราศีออกเป็นสองระบบก็คือจักรราศีแบบคงที่และจักรราศีแบบเคลื่อนที่นะคะ คราวนี้จะมาทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะว่าเมื่อเราเข้าใจจุดตั้งต้นหรือว่าจุดเมษที่เขาใช้แบ่งแล้วนะคะ โหราศาสตร์ก็เลยมีสองระบบนะคะ แบบแรกเรียกว่าโหราศาสตร์แบบคงที่หรือโหราศาสตร์แบบนิรายนะ คือ Sidereal Zodiac หรือ Fixed Zodiac อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นโหราศาสตร์ที่มีจุดเมษอยู่กับที่ก็คือไม่เคลื่อนที่นะคะ โหราศาสตร์แบบนี้ก็ได้แก่โหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์พม่า โหราศาสตร์อินเดีย เราอาจจะเรียกรวม ทุกอย่างแบบนี้ว่าโหราศาสตร์แบบตะวันตกนะคะ ส่วนโหราศาสตร์อีกชนิดหนึ่งก็คือระบบเรียกว่าโหราศาสตร์แบบไสยนะหรือโหราศาสตร์แบบจักรราศีเคลื่อนที่นะคะเรียกว่า Tropical Zodiac หรือว่าโหราศาสตร์แบบอ้างอิงกับฤดูกาลหรืออาจจะมีชื่ออีกชื่อเรียกหนึ่งเรียกว่า Movable Zodiac นะคะเป็นระบบที่จุดเมฆมีการเคลื่อนที่นะคะได้แก่โหราศาสตร์สากล โหราศาสตร์ยูเรเนียนะคะอาจจะรวมเรียกเรียกเรียกว่าโหราศาสตร์แบบตะวันตกนะคะทีนี้ในจุดสำคัญที่เรามองมองรู้แล้วว่าเนื่องจากโหราศาสตร์มีอยู่สองระบบทั้งแบบคงที่ หรือ เคลื่อนที่นะคะทีนี้มีคำศัพท์อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือค่าอายนามสะนะคะค่าอายนามสะตัวนี้แหละที่จะเป็นเอ่อเป็นตัวที่ใช้ในการช่วยการคำนวณหาสมผุดหรือตำแหน่งดาวของจักรราศีแบบนิรายนะหรือว่าสายนะนะคะถ้าเรารู้ตำแหน่งดาวอย่างใดอย่างหนึ่งเราก็นำค่าอายนามสะไปบวกหรือลบเพื่อหาตำแหน่งดาวอีกจุดหนึ่งของอีกระบบโหราศาสตร์หนึ่งก็ได้นะคะทีนี้ค่าอายนามสะเนี่ยตอนนี้นะคะปัจจุบันนี้มีค่าประมาณยี่สิบสามองศาเศษๆซึ่งในโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า อายนามสะมีกี่ชนิดแล้วก็ตำแหน่งจริงๆของอายนามสะดูได้จากที่ปฏิทินแบบใดและค่าจริงๆมันเท่าไหร่นะคะซึ่งปัจจุบันนิยมใช้ค่าอายนามสะแบบลาฮีลีนะคะตอนนี้ก็ยี่สิบสามองศาเศษๆนะคะ ทีนี้คำว่า ค่าอายนามสะเนี่ยก็คือหมายถึงนะคะง่ามมุมจากจุดศูนย์กลางของโลกจากจุดตั้งต้น ของจักรราศีแบบไสยนะนะคะห่างจากจุดตั้งต้นของจักรราศีแบบนิรายนะนะคะถ้าตรงนี้ใครตัดไม่ทันก็อาจจะ ใครมีหนังสือคำศัพท์โหราศาสตร์ก็กลับไปดูได้นะคะดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าค่าอายนามสะเนี่ยจะเป็นค่าที่ใช้เป็นจุดเริ่มต้นของการเชื่อมโยงโหราศาสตร์ทั้งสองระบบเข้าด้วยกันโดยที่สามารถนำมาคำนวณตำแหน่งดาวหรือสมผุดดาวได้นะคะสำหรับ คลิปตอนนี้นะคะเราก็คุยกันเรื่องโหราศาสตร์คืออะไรแล้วก็แบ่งโหราศาสตร์ออกเป็นสองระบบด้วยอะไรนะคะถ้าเกิดฟังไม่ทันหรือผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจโหราศาสตร์ก็ลองกลับฟังซ้ำๆนะคะก็จะเข้าใจนะคะก็ตอนนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ